สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชินครับ ก่อนจะเข้าคลิปครับ ขอแก้ความผิดพลาดหน่อย คือผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนว่า หอก Battle Pass ไม่ดี ขอแก้นะฮะ หอก Battle Pass ดีครับ ผมจำสับสนเอง อันนี้ขออภัยด้วย อ่ะ เข้าเรื่องคลิปกันต่อครับผม หัวข้อวันนี้ครับคือ เหตุผลที่ผมได้ Xiao มาแต่ไม่ปั้น มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะฮะ คือเราได้ Xiao มาแล้วเนี่ย หลายคนก็อยากได้ Xiao กัน แล้วได้มาปุ๊บก็รู้สึกว่ามัน damage มันแรงน่าปั้นอะไรเงี้ย แล้วทำไมผมถึงไม่ปั้น ผมไม่ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่เติมเงินในเกมค่อนข้างน้อย ผมมีงบแค่แบบ Battle Pass กับรายเดือน ดังนั้นเนี่ยทรัพยากรผมจะมีจำกัดมาก การปั้นตัวละครสักตัวหนึ่งเนี่ย ผมต้องใช้เวลาในการปั้นเยอะมาก ถ้าจะปั้นเนี่ยต้องมั่นใจว่าเออเฮ้ยชอบจริงอวยจริง หรือว่าเก่งจริง สามอย่าง อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย อยากบอกครับว่า Xiao เนี่ยเก่งจริง ผมเห็นแล้วแบบโอ้ยสุดยอดเลย damage เนี่ย ชอบไหมชอบนะ แต่ก็ไม่ได้อวยอ่ะแต่ก็ถือว่าชอบ ถ้าในสถานการณ์ปกติครับ ผมจะปั้น Xiao แล้วมันมีอะไรไม่ปกติล่ะ คุณก็บอกว่าคุณชอบ คุณก็บอกว่ามันเก่ง คำตอบคือผมเวียนหัว ใครเป็นบ้างเวลาเล่น Xiao เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวคุณดูคลิปนี้ก่อน ผมดีดคลิปขึ้นมา ปิ้ง โอเค เห็นคลิปไหม เนี่ยคือภาพที่คนเล่น Xiao ทุกคนจะได้เจอเว้ย คือคุณต้องกระโดดขึ้นฟ้าโดดทิ่มลงมา โดดขึ้นฟ้าทิ่มลงมา โดดขึ้นฟ้าทิ่มลงมา คือจอจอเกมของคุณเนี่ยจะเป็นแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะฮะ เหมือนโดนเขย่า เหมือนโดนเขย่าสมองอะแบบ ตาผมเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย แล้วคือผมเนี่ย motion sickness อาการที่แบบว่าแบบป่วยจากความเคลื่อนไหวแบบ โอ้โห มันขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลาเลยเว้ย ซึ่งถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดเจออย่างนี้ต่อเนื่องนานๆเนี่ย เวียนหัว เหตุผลสำคัญที่สุดที่ไม่ยอมปั้น Xiao คือ ถ้าต้องปั้นก็ต้องเล่น ถ้าต้องเล่นผมต้องเจอความเวียนหัวอย่างนี้ตลอดเนี่ย สมองผมรับไม่ไหว ขนาดแค่ลองในโหมดทดสอบเนี่ย ยังรู้สึกแบบ ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะแบบมีผลขนาดขนาดนั้นไง ก็เลยลองเล่นดูในโหมดทดสอบก่อน ตอนที่ทำคลิปแรกๆ พอได้ตัวมาปุ๊บ มีความเอะใจก็เลยไปเล่นโหมดทดสอบซ้ำอีกประมาณเกือบ สิบห้า นาทีครับ แทบพุ่ง โอเค ผมเข้าใจว่าคนบางคนอาจจะแบบรับได้ โอ้ย motion sickness แค่นี้ผมสบายเล่น เอฟ พี เอส มา Valorant Counter Strike อะไรอย่างงี้ผมสบายหมด แต่บางคนไม่ได้ไง ผมเนี่ยไม่ได้ ผมแบบตามจอไม่ทัน เวียนหัวเว้ย นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้าปั้น Xiao มาต้องใช้งาน ถ้าใช้งานจริงเนี่ย ต้องไฟท์กับ motion sickness ประมาณเป็นชั่วโมงต่อวันนะครับ ผมว่าผมน่าจะแย่ คือประสาทตาน่าจะไม่เหลือ สมองน่าจะไป โอ้ ไม่ไหวแล้วเวียนหัว ก็เลยตัดสินใจฮะว่า Xiao จะขอพักไว้ที่ เลเวลหนึ่งไปขุดแร่ไปลูก ขออภัยด้วยจริงๆ คือแบบป๋าไม่สามารถปั้น Xiao ได้ มันเวียนหัวจริงๆ ก็เลยเข้าใจว่าเออทำไมเราชอบกวานหวีวะ อ๋อ กดชาร์จค้างแล้วก็ยิงปั้ง มันเคลื่อนไหวช้า เหมาะกับคนที่มีอายุอย่างผม คือถ้าเป็นน้องๆแบบ สิบกว่าๆวัย teen เลขสองกว่าๆคงไม่มีปัญหา แต่พอเลขสามขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีจะเวียนหัวหน่อยแบบเวลาเจออะไรเคลื่อนไหวเร็วๆไงฮะ ถ้าเป็นเคลื่อนไหวแนวระนาบค่อยๆขยับไปเนี่ยเราโอเคนะ เช่นเซียงหลิง ตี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 หรือเป็นตัวละครอย่างจงลี่อะไรเงี้ยสับไปสับมามันยังเป็นแบบในหน้าจอเดียวถูกป่ะ แต่ด้วยความที่ Xiao เนี่ยมันกระโดดขึ้น มุมมองภาพมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วพอพุ่งลงมาปุ๊บมุมมองก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งพร้อมมีหอกแทงขึ้นมาอีก มันจะเป็นอย่างเงี้ยตึ๊บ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 เงี้ยไม่ไหวจริงๆนี่คือเหตุผลข้อที่หนึ่งครับ และเป็นข้อใหญ่ที่สุดเลยนะ ที่ผมจะไม่ปั้น Xiao เพราะเล่นไม่ไหว ใครที่คิดจะปั้น Xiao ลองดูก่อนนะครับว่าคุณไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็เบรกก่อน ไม่ผิดอะไร ซึ่งผมก็รู้สึกโอ้ ลุงนี้เก็บการันตีไว้ตู้หน้าดีกว่า แต่ไม่ทันแล้วก็เปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไรฮะ โอเค เหตุผลข้อที่สองครับ โนเอลผม ซี หก อันนี้เป็นเหตุผลส่วนตัวแล้ว เพราะว่า โนเอล ซี หก เนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่าก้าวกระโดดของโนเอลเลย โนเอลมีสองระดับครับ โนเอลที่ ซี หก กับโนเอลที่ไม่ ซี หก ซี หก แล้วโนเอลจะเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆ จนแบบว่าคนละตัวเลยก็ว่าได้ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกผมอยากจะปั้นโนเอล ซี หก มากกว่า หนึ่งคือผมอวยตัวละครสาวๆอยู่แล้วนะ อ่ะนะ นี่อันนี้ขี้อ้อนฮะ ตัวป่วนที่เอามามาหลายคลิปมากเลย แล้วก็อีกอย่างคือโนเอลเนี่ย มันสามารถเล่นสั่นพ้องดินกับจงลี่ได้ ซึ่งเข้ากันมากเลยนะ จงลี่กลางโล่ปุ๊บโนเอลสั่นพ้องดิน แล้วกด ulti ฟาดนะครับ โคตรเข้ากันเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองจากการปั้นทีมเนี่ย ผมมองว่าผมปั้นในส่วนของโนเอลคู่จงลี่เนี่ย จะ เข้ากับ การเล่นของผมซะมากกว่า ไม่ใช่คนที่แบบเล่นอะไรแบบเร็วๆอย่าง Xiao ได้ครับ ก็เลยต้องยอมตัดใจไป นี่ฮะ เหตุผลข้อที่สอง เหตุผลข้อที่สามอีกนิดนึงคือ ทรัพยากรหมดแล้ว ปั้นไม่ไหวแล้ว คือถ้าเกิดเอาแค่ปั้นหอกของ Xiao เนี่ยทำได้นะ หอก Battle Pass อะโอเคดีมากเลย ผมไปดูข้อมูลแล้วผมรู้สึกครั้งก่อนผมสับสนเองคลิปที่แล้วขออภัยด้วย แต่ถ้าเกิดเอาหอก Battle Pass มา แล้วต้องปั้นใหม่ตั้งแต่เวลหนึ่งผมต้องไม่เก็บแร่อีกบันเบอร์ ซึ่ง รู้สึกว่ามันกินแรงเกินไปหน่อย ก็เลยแบบเอาไงดีว่า ถ้าทำมันก็ทำได้ แต่ด้วยความที่บอกไง มัน motion sickness อะเวียนหัว ก็เลยแบบงั้นตัดใจไม่ปั้น Xiao แล้วกัน ก็ประหยัดทรัพยากรไป รวมไปถึงของที่ใช้ในการอัปเกรดต่างๆ ทั้งสมุด อี เอ็กซ์ พี ทั้งในเรื่องหิน ในการเลื่อนระดับนะครับ มันใช้เยอะมาก ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราตัดไปแล้วก็จะประหยัดไปเยอะ เอาไว้รอตัวตัวอวยตู้หน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็เลยเป็นเหตุให้ไม่ไม่ปั้น Xiao อีกข้อหนึ่งนะฮะ สุดท้ายถ้าเกิดคุณจะปั้น Xiao ควรปั้นไหม ผมยังยืนยันคำเดิมนะว่า Xiao เป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ ความแรงของ Xiao จากการกดไม้ตายเนี่ย ซี ศูนย์ ซี หนึ่ง ซี สอง ไม่ต่างกันเลยจริงๆ คือ ซี หนึ่ง มันได้เรื่องของการพุ่งมากขึ้นหน่อยหนึ่งที แล้วก็ ซี สอง มันได้เรื่องของฟื้นพลังงาน Xiao จะเริ่มแบบมี damage เห็นได้ชัดต่างกันคือตอน ซี สาม กับ ซี ห้า ครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณได้ Xiao มา ซี ศูนย์ เล่นเลยเหอะ damage ไม่ต่างหรอก ถ้าเกิดไม่ได้คิดจะปั้น ซี หก อ่ะ ซี ศูนย์ เล่นได้เลย จัดไปไม่ต้องกลัว ส่วนอาวุธก็อย่างที่บอกไปคือหอก Battle Pass ง่ายหาง่ายสุด ถ้าไม่มีหรือแบบเปิดไปแล้วอะไรเงี้ย ก็แนะนำเป็นหอกของ Black Cliff ที่เอาหินเกลือแร่ก็ใช้ได้ดีเช่นกันนะครับ สองเนี่ยแนะนำเลย ส่วนหอกอื่นดีไหมเดี๋ยวผมลองเก็บข้อมูลมาแล้วเอามาฝากดีกว่า เพราะถ้าเล่นเนี่ยอย่างที่บอกไม่ไหวจริงๆ มันเวียนหัว มีใครเวียนหัวผมบ้างไหมขอแบบขอเสียงหน่อยแบบพิมพ์มาบอกหน่อยจะได้รู้เออ เราไม่ได้เป็นคนเดียว ผมว่าเป็น ไม่รู้คนอื่นเป็นเปล่า นั่นแหละครับ เหตุผลที่ไม่ยอมปั้น Xiao ถัดมาครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกคือเรื่องของคู่หู Xiao ที่ดีนะฮะ อันนี้ขอแถมนิดนึงแล้วกัน ถ้าใครมีจงลี่นะครับ ควรปั้น Xiao อันนี้ขอแถมนิดนึงตอนท้าย เพราะว่า Xiao เนี่ย การโจมตีของ Xiao ครับ มันเป็นระยะค่อนข้างจะใกล้มากๆ แล้วจงลี่เนี่ยได้รับ buff ใหม่คือเรื่องของการกางโล่ ช่วยลดความต้านทานทุกธาตุของ monster ทุกธาตุนะครับย้ำว่าทุกธาตุไม่ใช่แค่ธาตุดินนะ Xiao ตีเป็นลมก็จริง ตอน Xiao พุ่งลงมา damage แรงขึ้นเพราะโล่จงลี่เนี่ยลดป้องกันทุกธาตุของศัตรูรอบตัว รวมไปถึงโล่จงลี่หนามากทำให้ Xiao ถึกขึ้น ถ้าเกิดใครเล่น Xiao แล้วกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล่น Xiao แล้วจะตายสู้ไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวมันแบบเผลอๆตายนะครับ มีจงลี่กางโล่ให้ครับ คุณจะหมดห่วงเรื่องความตายของ Xiao เลยครับ เรียกว่าออกแบบมาคู่กันเลยระหว่างเจ้านายกับยักษ์ที่เรียกออกมา แนะนำนะถ้าเกิดมีจงลี่ปั้น Xiao เถอะคุ้มดี แต่ถ้าเกิดเวียนหัวรับไม่ได้แบบเวียนมากๆอย่างผมเนี่ย ดูให้ดีก่อนแล้วค่อยเปิดแล้วค่อยปั้นนะครับ โอเคป่ะ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆ ถ้าเกิดไม่ชัวร์จริงก็ไปเล่นโหมดทดสอบแหละสักสิบรอบถ้าดูแล้วเฮ้ยไม่เวียนหัวผ่านได้ก็เล่นต่อ แต่ถ้าเกิดรู้สึกเวียนหัวคิดให้ดีๆนะฮะ อาจจะหนักกว่าที่ผมเป็นก็ได้สำหรับวันนี้ครับคุยเล่นกับเชนจบแล้ว ขอเอาตัวคีออนมาบ๊ายบายหน่อย อี้คีออนตาแป๋วเชียวบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว มีอะไรก็คอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวคุยกันต่อในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อืม